ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรครับอยู่กับเกษตรกรโอ้ประทับใจมากกับผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ทั้งสูตรหนึ่งและก็สูตรสองนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อประจวบปุตบกครับ
คุณพี่ประจวบครับนะเป็นเกษตรกรได้ข่าวว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตร
สูตรสองครับ
ครับปัญหาที่เกิดเริ่มต้นนี่เป็นไง
เริ่มต้นจากไอ้ใบเหลืองเนี่ยมันเริ่มต้นจากหนาว
อืม
หนาวแล้วน้ำค้างมันตกมาก
อืม
น้ำค้างตกมากมันก็ใบมันจะเหลืองมันจะ
อ๋อเหรอ
เป็นเชื้อรา
อ๋อเลยฮะ
ครับมันจะเป็นเชื้อรา
เหรอฮะ
ครับ
พี่ทำนามากขนาดไหน
แปลงนี้สี่สิบสามไร่
สี่สิบสามไร่เป็นเหมือนกันหมดเลย
ครับ เป็นเหมือนกันหมดเลยเหมือนเหมือนหมดที่ที่มัน
เลยฮะ โอ้ถ้ามันเป็นหมดขนาดนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าท่านเกษตรกรเนี่ยนะโดยพี่เนี่ยจะต้องสูญเสียเรื่องราวของข้าวถึงสี่สิบสามไร่
ครับครับ
อืม
คราวที่แล้วผมไม่ได้เลยเนี่ย
ทิ้งหมดเลย
ในในเนี่ยผมปั่นทิ้งหมดเลยอากาศที่มันร้อนมาก
โอ้โห เอาเลยฮะ
อากาศที่ร้อนมาก
เลยฮะร้อนจัดหนาวจัดไม่ได้เลย
ครับมัน ไม่ได้แล้วมันไม่ออกเลย
เลยฮะ
คราวที่แล้วที่ผมปั่นทิ้งไปเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์พิษณุโลกสอง
เลยฮะ อืม
ไม่ได้สักเม็ดเลย
เหรอ
ปั่นทิ้ง
เหรอ ทีนี้ผมมาดูที่แปลงนาของพี่เนี่ยมันเขียวชอุ่มแล้วก็เริ่มออกรวงแล้วเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ก็เป็นเพราะยาตัวนี้แหละครับผมเอายาตัวนี้มาฉีดครับ
นุชฟอร์ไลท์สูตร
คือครับ ยาตัวนี้มาเขาให้มาทดสอบผมก็ไม่เคยใช้
เหรอฮะ
เคยใช้กันแล้วก็เขาให้มาทดลองสอบฉีดดูก็มันมันก็ดูแล้วมันได้ผลดีอ่ะ
เหรอฮะยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้นี่อันนี้ได้ฉีดไปเมื่อวันที่สามนี่มันก็เลยดู
เหรอ
มันผิดปกติขึ้นมาครับ
พอผิดปกติยังไงครับ
มันเขียวขึ้นมาเขียวขึ้นมาแล้วมันจะออกดีขึ้นมาเยอะเลย
อืม เหรอฮะ
ครับ
แต่ปกติเสมอเลย
ปก ครับปกปกติทุกปีมันทนกระทบหนาวมันจะไม่
เข้าหนาวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออกมันไม่ออก
เหรอฮะ
ออกอย่างเงี้ย
ที่ผมเคยทำมาไม่เคยอย่างนี้เลยหนาว
ปกติกระทบหนาวมันจะไม่ออกอย่างนี้
ครับครับมันจะออกครึ่งเดียวมันจะออกโจโจคาโจโจอย่างเงี้ยครับ
เหรอ โอ้โห นี่บิ่งนี้นี่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับนี่ข้าวนี่ออกทั้งทุ่งเลยนะ
ครับ
ปกติเป็นอย่างนี้ไหม
ปกติไม่อย่างนี้ครับไม่ไม่อย่างนี้หน้านี้ไม่อย่างนี้ครับ
เหรอ ทุกปีที่ประสบมานี่ไม่ใช่อย่างนี้
ครับไม่ไม่อย่างนี้ครับ
มีมีถ้าเกิดเจอหนาวจัดร้อนจัดนี่ถ่ายทิ้งอย่างเดียวเลย
ครับ
เสีย
หายทิ้งเสียครับ
เสียเป็นสี่สิบห้าสิบไร่เนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้นะ
ก็มาปีห้าสองที่ผ่านมาเนี่ยผมก็โดนเพี้ยไปสองสองข่าว
อืม
แล้วก็โดนไอ้ความร้อนมันไม่ออกอีกข่าวหนึ่ง
โอ้ หมดเลย
เจ๊งเจ๊งหมดไปสองสองสามแสน
นั่น
ขายเป็นหนี้ปุ๋ยหนี้ยาเขา
นะ เหรอฮะ
ครับ
ในขณะนี้ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์นะชูให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึงครับบอกนี่นะที่ช่วยพี่เขาไว้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พี่ส่วนผสมในการฉีดพ่นล่ะ ผสมยังไง
ส่วนส่วนผสมไอ
พี่ทำไง
้ หกสิบซีซีต่อต่อหนึ่งถังถังละสองร้อยลิตร
เอาเหรอ
ครับ
อืม
ถังละสองร้อยลิตร
เหรอฮะ
ผสมยาฆ่าแมลงไป ร้อยร้อยซีซี
อืมแล้วก็ฉีดพ่น
แล้วก็ฉีดพ่นเลยเท่านั้นเนี่ย
เหรอ นี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ฉีดครั้งเดียวเนี่ย ฉีดไปครั้งเดียวเนี่ย
ครั้งเดียว นี่ฉีดครั้งเดียวเหรอฮะ
ครับครั้งแรกเนี่ยผมว่าจะฉีดอีกครั้งนึงเนี่ย
เหรอฮะ
ครับ
ไอ้ใบไหม้ใบจุดต่างๆที่มันเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อราที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยมันหายไปไหม
หายครับหายหายไปเลยครับก็ดูที่มัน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 ไม่มีมันอยู่ใต้ล่างหมดแล้ว
เหรอ มันเขียวแทนเลย
คราวนี้ไอ้ใบเขียวมันก็ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจไหม
ครับครับน่าพอใจดีครับ
เหรอฮะบทพิสูจน์ตรงนี้ทำให้พี่เห็นว่านุชฟอร์ไลฟ์สูตรสองเป็นยังไงฮะ
ก็ ก็คิดว่าได้ผลดีนะครับเพราะว่าว่าได้ผลดีอะ
เหรอ
ครับคราวหน้าหน้าต่อไปก็คงจะใช้ครับ
เหรอฮะ
ครับเพราะไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ไม่มีตัวแทนไหนมาให้ให้ดูให้ให้ใช้ครับ
เหรอฮะ ใช่ ครับส่วนผสมมันน้อยนิดตอนแรกมั่นใจไหมว่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้พี่ได้มั่นใจไหมทีแรก
ครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าสูตรผสมมันน้อยอ่ะผมอ่านดูเขาบอกว่าเนี่ยมันมันห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเท่านั้น
เหรอ เออ
แล้วก็มาบวกไอ้สองร้อยลิตรขึ้นมาก็มันก็ประมาณห้าสิบหกสิบซีซี
ประมาณนั้นเลย
ต่อต่อหนึ่งถัง
เออ
อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันน้อยมันจะได้ผลหรือเปล่า
เออ
เท่ากับเราหว่านปุ๋ยลงไป
แล้วโอ้เท่าขนาดนั้นเลย
ครับ
พอผลสำลิดออกมาอย่างนี้
มันก็ได้ผลดีอะครับถ้า
เหรอ
ออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะเบาปุ๋ยเบานั่นไป
อันนี้เห็นแก่ตาเลย
ครับเห็นกับตาเลยครับ
ประหยัดการใช้ปุ๋ยด้วย
ครับประหยัดการใช้ปุ๋ยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ผมไม่ได้หว่านปุ๋ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบสอง
เหรอฮะ
ไม่ได้ไม่ได้หว่านเนี่ย
นี่ไม่ได้หว่านเลยนะปุ๋ยนะ
ครับไม่ได้หว่านรอบสองเนี่ยเริ่มเขียวหมดเลยเนี่ยหมด
ทั้งทุ่งเลยนะ
ครับอีอีข้าวใหญ่เนี่ยมันสิบเจ็ดไร่เนี่ยข้าวที่ออกเนี่ยสิบเจ็ดไร่ลองใช้ตัวนี้ดู
อืม พอใช้แล้วเป็น
ครับ
ประทับใจเลย
ครับทับใจ
แล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
อ่ะ
ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ครับอ่านี่
แต่มันได้ประโยชน์ดีครับ
ฝากอะไรสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านสักนิดหนึ่งถึงนุชฟอร์ไลฟ์สูตรสองเนี่ย
ก็ฝากกับเกษตรกรผู้ที่ ทำเกษตรกรเช่นทำนาอย่างเงี้ยนะครับทำนาทำพืชส่วนต่างๆเนี่ยให้ใช้ตัวเนี้ยผมก็คิดว่ามันได้ประโยชน์ดีครับ
อืม อืม
ให้ชาวไร่ชาวนาทุกคนที่ที่ ที่เพาะปลูกอะเอาไปใช้ทดลองดู
นะ
เหมือนผมเนี่ยผมทดลองดูว่าได้ประโยชน์ดี
อืม
แล้วก็คนอื่นก็เห็นก็ลองลองเอาไปใช้ดูนุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆครับ
นี่คือพี่น้องชาวน้ำผึ้งครับอยู่ที่โพทะเลจังหวัดพิจิตรเขายิ้มออกยิ้มได้ไอ้สิ่งที่เคยผ่านมาแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาก็จะได้ไถ่หนี้ไถ่สินกันสักที